สามสิบเอ็ด พฤษภาคือวันอะไร ใครอยากรู้ ฟังคลิปนี้จบนะคะ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คือวันงดสูบบุหรี่โลกจ้า บุหรี่ไม่ได้เป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งปอดเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคกระดูกพรุน โรคกระเพาะอาหาร หรือแม้กระทั่งโรคคุกคามอื่นๆ ในการทำประกันจะมีการตอบคำถามสุขภาพหนึ่งข้อในเรื่องของการสูบบุหรี่ หากท่านมีการสูบบุหรี่อยู่และสูบในปริมาณมาก การพิจารณาทำประกันก็จะยากออกไปตามนั้นด้วย หรือแม้กระทั่งไม่อนุมัติกรมธรรม์เล่มนั้นเลยก็เป็นได้ ในปัจจุบันหากมีเพื่อนๆท่านใดที่ยังสูบบุหรี่อยู่ ควรลดละเลิกนะคะ ไม่ใช่ลดละเลิกเพื่อทำประกันกับคิมนะ แต่ลดละเลิกเพื่อตัวท่านและคนรอบตัวของท่านเอง ในการสูบบุหรี่เนี่ย คนที่สูบบุหรี่ไม่ได้เสียชีวิตก่อนคนที่ได้ควันนะคะ คนที่ได้รับควันนั่นแหละคือคนที่เสียชีวิตก่อนคนที่สูบ ด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีนะคะ คิดถึงประกันคิดถึงคิม วันนี้คิมไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ